วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรัชญาการใช้ชีวิตแบบสแกนดิเนเวียที่เรียกว่า Hygge ซึ่งไม่ใช่แค่เทรนด์แต่เป็นวิถีชีวิตที่มุ่งเน้นความสบาย ความผ่อนคลาย ความอบอุ่น และความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว การค้นพบ Hygge ไม่ใช่การละทิ้งความทะเยอทะยาน แต่คือการจัดสมดุลและสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับจิตใจในชีวิตประจำวัน แนวคิดนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากทั่วโลก เพราะมันตอบโจทย์ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ยุคใหม่ ที่โหยหาความสงบ และความหมายที่แท้จริงของชีวิต เราจะไม่ได้พูดแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับ แต่เราจะเชื่อมโยง Hygge เข้ากับแนวคิดที่สอดคล้อง และเป็นที่นิยมไม่แพ้กันอย่าง Simple Living หรือการใช้ชีวิตเรียบง่าย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต และการให้คุณค่ากับประสบการณ์แทนวัตถุ จะนำมาซึ่งความสุขที่มั่นคงและยั่งยืนได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะหลังจากจบบทนี้ ผมรับรองว่าคุณจะเริ่มมองหาเทียนหอม แก้วกาแฟอุ่นๆ และผ้าห่มนุ่มๆ เพื่อสร้างมุม Hygge ให้กับตัวเองอย่างแน่นอน เรามาดูกันครับว่า Hygge คืออะไรกันแน่ และทำไมประเทศที่มี Hygge เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ถึงติดอันดับประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกเสมอๆ เช่นเดนมาร์ก ติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เอาละครับ มาดูกันที่แก่นของเรื่องกันเลย Hygge จริงๆ แล้วคืออะไร คำนี้มาจากภาษานอร์เวย์ แต่ถูกนำมาใช้และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในประเทศเดนมาร์ก ซึ่งเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความสุขของผู้คน Hygge ไม่ใช่คำที่มีคำแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ แต่เป็นอารมณ์ความรู้สึกหรือบรรยากาศที่ยากจะอธิบายเป็นคำพูด มันคือการผสมผสานระหว่างความรู้สึกของความสบาย ความพึงพอใจ ความผ่อนคลาย และที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ทั้งทางร่างกายและจิตใจ Hygge มักจะเชื่อมโยงกับช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง หรือกับคนที่เรารัก ในสภาพแวดล้อมที่เชื้อเชิญให้เราได้พักและอยู่กับปัจจุบัน ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดคือการนั่งจิบกาแฟหรือชาอุ่นๆ ข้างเตาผิง หรือใต้ผ้าห่มนุ่มๆ ในคืนที่อากาศหนาวเย็น มีแสงเทียนนวลๆ หรือไฟสลัวๆ บรรยากาศเงียบสงบ หรืออาจจะมีเสียงฝนตกปรอยๆ ขณะที่กำลังอ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม หรือพูดคุยอย่างออกรสกับเพื่อนสนิท โดยไม่มีโทรศัพท์มือถือมากวนใจ มาดูที่มาของคำนี้กันบ้าง คำว่า Hygge มีรากศัพท์มาจากคำภาษานอร์เวย์โบราณที่แปลว่า ความเป็นอยู่ที่ดี หรือการให้ที่พักพิง และถูกนำเข้ามาใช้ในภาษาเดนมาร์กในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบแปด แต่ที่แนวคิดนี้ฝังรากลึกและเติบโตในเดนมาร์กก็เพราะสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศของประเทศในแถบสแกนดิเนเวียน ที่มีฤดูหนาวที่ยาวนาน มืดมิด และหนาวเย็นมาก ผู้คนจึงต้องหาวิธีสร้างความสุขและความอบอุ่นให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ภายในบ้านในช่วงที่ต้องหลบหนีความโหดร้ายของธรรมชาติภายนอก Hygge จึงเป็นนกลไกทางวัฒนธรรมที่ช่วยให้ชาวเดนมาร์กรับมือกับความท้าทายของสภาพอากาศและชีวิตได้อย่างมีความสุข Hygge ไม่ได้หมายถึงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อความสบาย แต่เป็นการลงทุนในความรู้สึกและประสบการณ์ที่เรียบง่าย แต่มีความหมายลึกซึ้ง มันสอนให้เราให้ความสำคัญกับความคุณภาพของเวลา มากกว่าปริมาณของสิ่งของ และนี่คือสาเหตุที่ Hygge กลายเป็นมากกว่าแค่คำ แต่เป็นปรัชญาที่ทำให้ชาวเดนมาร์กสามารถเป็นหนึ่งในชาติที่มีความสุขที่สุดในโลกได้ แม้จะต้องใช้ชีวิตในสภาพอากาศที่ท้าทาย เราจะมาเจาะลึกหลักการสำคัญของ Hygge กันต่อในหัวข้อถัดไปครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าเราจะนำแก่นของมันมาใช้ในชีวิตเราได้อย่างไร
เมื่อเข้าใจความหมายของ Hygge แล้ว เรามาดูกันที่หลักการสำคัญ หรือเสาหลักที่ค้ำจุนปรัชญาการใช้ชีวิตนี้ ซึ่งนักวิจัยหลายคนได้สรุปไว้เป็นองค์ประกอบหลักที่ทำให้เกิดความรู้สึก Hygge ได้อย่างแท้จริง หลักการเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถออกแบบช่วงเวลา Hygge ของตัวเองได้ครับ หนึ่ง. บรรยากาศ นี่คือหัวใจสำคัญ Hygge ให้ความสำคัญกับแสงครับ โดยเฉพาะแสงนุ่มนวลหรือแสงสลัวที่มาจากธรรมชาติ เช่นแสงเทียน ที่ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดของ Hygge แสงจากเตาผิง หรือโคมไฟที่มีแสง warm white ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลาย และไม่จ้าจนเกินไป การสร้างบรรยากาศยังรวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ ด้วยวัสดุที่เป็นธรรมชาติ เช่น ผ้าขนสัตว์ ไม้ เซรามิก และการจัดวางข้าวของที่ไม่รกตา สอง. การอยู่ร่วมกัน Hygge ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การอยู่คนเดียวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงช่วงเวลาคุณภาพที่ได้ใช้ร่วมกับคนที่เรารักและสบายใจด้วย โดยเน้นที่การมีปฏิสัมพันธ์แบบตั้งใจ หมายถึงการปิดโทรศัพท์ ปิดทีวี และหันหน้าเข้าหากันอย่างแท้จริง การพูดคุยที่ผ่อนคลาย เป็นกันเอง และไร้การตัดสิน การแบ่งปันเรื่องราวดีๆ และการสร้างความทรงจำร่วมกันทำให้เกิดความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่อบอุ่น สาม. ความเท่าเทียม ในกลุ่ม Hygge ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าใครจะอยู่ในตำแหน่งใด มีฐานะอย่างไร ทุกคนต่างก็แค่เป็นเพื่อน หรือครอบครัวที่มารวมตัวกันเพื่อความสุขและความสบายใจร่วมกัน เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถวางบทบาททางสังคมลง และเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง สี่. ความสบาย นี่คือการโอบกอดตัวเองด้วยสิ่งของที่ให้ความรู้สึกดีทางกายภาพ เช่น เสื้อผ้าหลวมๆ นุ่มๆ ถุงเท้าหนาๆ ผ้าห่มอุ่นๆ การกินอาหารที่ปรุงง่ายๆ แต่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายและจิตใจ
รวมถึงการนั่งในท่าทางที่ผ่อนคลายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องสนใจเรื่องภาพลักษณ์ภายนอก ห้า. การอยู่กับปัจจุบัน เป็นหลักการที่สำคัญมาก Hygge คือการหยุดวิ่งไล่ตามอดีตหรืออนาคต และตั้งสติอยู่กับช่วงเวลานั้นๆ อย่างเต็มที่ การดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟ การเพลิดเพลินกับเสียงหัวเราะของเพื่อน หรือความรู้สึกอบอุ่นของผ้าห่มบนผิวหนัง คือการฝึกฝนจิตใจให้ซึมซับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ หลักการเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่า Hygge ไม่ใช่แค่การตกแต่งบ้านให้สวยงาม แต่เป็นการปฏิบัติการเพื่อสร้างความรู้สึกปลอดภัย ความเป็นเจ้าของ และความพึงพอใจให้กับชีวิต ซึ่งทั้งหมดนี้เองครับ ที่เชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับการใช้ชีวิตแบบ Simple Living ที่เราจะคุยกันต่อ
ในขณะที่ Hygge เน้นที่การสร้างบรรยากาศและอารมณ์ การใช้ชีวิตแบบ Simple Living หรือการใช้ชีวิตเรียบง่าย เป็นแนวคิดที่เน้นที่การปรับเปลี่ยนโครงสร้างของชีวิตทั้งหมด ให้มีภาระน้อยลง เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ Simple Living ไม่ได้แปลว่ายากจน ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนสมถะแบบสุดโต่ง แต่คือการเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีจุดมุ่งหมาย แก่นของ Simple Living คือการลดทอนความซับซ้อน หนึ่ง. ลดวัตถุและข้าวของ นี่เป็นภาพที่ชัดเจนที่สุดของการใช้ชีวิตเรียบง่าย คือการกำจัดสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต บ้าน ที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือ ที่เต็มไปด้วยแอปที่ไม่เคยใช้ การลดวัตถุจะช่วยลดภาระในการดูแล จัดเก็บ และที่สำคัญคือ ลดพื้นที่ในสมองที่ต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น เมื่อบ้านโล่งขึ้น จิตใจก็โล่งขึ้นตามไปด้วย สอง. ลดภาระทางการเงิน คือการลดหนี้สิน การลดการใช้จ่ายเพื่อซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็น และการมุ่งเน้นไปที่การสร้างความมั่นคงทางการเงิน เพื่อให้มีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้น การมีเงินทุนสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือการทำงานเพื่อความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เพื่อไล่ตามเงินเดือนที่สูงขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สาม. ลดตารางเวลาที่ยุ่งเหยิง การใช้ชีวิตเรียบง่ายยังรวมถึงการจัดการเวลาอย่างชาญฉลาด การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธกิจกรรมที่ไม่สำคัญ หรือที่ไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิต การให้ความสำคัญกับเวลาว่างที่มีคุณภาพ เพื่อพักผ่อน พัฒนาตัวเอง หรือใช้เวลากับครอบครัว แทนที่จะยัดทุกชั่วโมงของวันด้วยภาระผูกพันทางสังคม หรือการงาน สี่ ลดความคาดหวังภายนอก Simple Living สอนให้เราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หยุดใช้ชีวิตตามมาตรฐานที่สังคมกำหนด และหันมาค้นหาว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุข และมีความหมายอย่างแท้จริง มันคือการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น การใช้ชีวิตเรียบง่าย เป็นการแลกเปลี่ยนครับ แลกกับการมีวัตถุน้อยลง แต่ได้เวลามากขึ้น แลกกับการมีทางเลือกที่ดูหวือหวาน้อยลง แต่ได้ความสงบมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ การได้อิสรภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ ซึ่งอิสรภาพนี้เองครับ ที่เป็นจุดเชื่อมโยงที่ทรงพลัง ระหว่าง Simple Living กับ Hygge
มาถึงจุดที่น่าสนใจที่สุดครับ Hygge กับ Simple Living แม้จะดูเหมือนเป็นคนละเรื่อง แต่จริง ๆ แล้วเป็นเหมือนเหรียญสองด้านที่ส่งเสริมกันอย่างลงตัว เรามาดูความเกี่ยวข้องที่ทำให้สองแนวคิดนี้ เป็นสูตรลับสู่ความสุขยั่งยืนกันครับ หนึ่ง. การให้คุณค่ากับคุณภาพมากกว่าปริมาณ Hygge เน้นไปที่การสร้างช่วงเวลาที่มีคุณภาพ เช่น การใช้เวลาเพียงสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจกับคนที่เรารัก แทนที่จะใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่ต่างคนต่างเล่นโทรศัพท์ Simple Living เน้นไปที่การมีคุณภาพของวัตถุ เช่น การมีเสื้อผ้าดีๆ ไม่กี่ชิ้น ที่รักและใช้งานได้นาน แทนที่จะมีเสื้อผ้ามากมายที่ซื้อตามแฟชั่น และรู้สึกไม่มีคุณค่า สอง. การลดความวุ่นวายเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ความรู้สึก Simple Living ทำหน้าที่กำจัดสิ่งรบกวนภายนอก เช่น การกำจัดของรกทำให้พื้นที่บ้านเป็นระเบียบและสงบ ซึ่งเป็นการเตรียมฉากที่สมบูรณ์แบบให้กับ Hygge Hygge ใช้พื้นที่ที่ถูกกำจัดความวุ่นวายแล้วนี้ ในการสร้างความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย เมื่อสิ่งรบกวนน้อยลง เราจะสามารถดื่มด่ำกับความรู้สึกของ Hygge ได้ง่ายขึ้น จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน สาม. การมุ่งเน้นที่ประสบการณ์และความสัมพันธ์แทนวัตถุ ทั้งสองแนวคิดปฏิเสธแนวคิดที่ว่าความสุขต้องมาจากการบริโภค Hygge สอนให้เราหาความสุขจากการทำกิจกรรมที่เรียบง่าย เช่น การอบขนม การนั่งเล่นเกมกระดาน การพูดคุยกันอย่างเปิดใจ Simple Living ปลดปล่อยเราจากความจำเป็นในการทำงานหนักเพื่อซื้อวัตถุใหม่ๆ ทำให้เรามีเวลาและพลังงานเหลือเฟือที่จะลงทุนในความสัมพันธ์ และการสร้างประสบการณ์ Hygge
สี่ การสร้างสวรรค์เล็กๆ ในชีวิตประจำวัน สำหรับคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย การบ้านคือที่พักพิงที่สะอาดและเป็นระเบียบ และ Hygge ก็คือเครื่องมือที่ช่วยเติมเต็มจิตวิญญาณให้กับที่พักพิงนั้นๆ ด้วยการจัดแสง การเลือกผ้าห่มนุ่มๆ และการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น พูดง่ายๆ คือ Simple Living คือโครงสร้างที่มั่นคง ส่วน Hygge คือการตกแต่งภายในที่ทำให้โครงสร้างนั้นมีชีวิตชีวาและอบอุ่น เมื่อสองแนวคิดนี้ทำงานร่วมกัน คุณจะพบว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องมีองค์ประกอบที่ซับซ้อนมากมายเพื่อให้มีความสุข การลดภาระทางวัตถุและการเงินจะสร้างอิสระในการใช้ชีวิต และอิสระนั้นจะถูกใช้เพื่อสร้างช่วงเวลาแห่งความสุขที่แท้จริง และอบอุ่น ซึ่งเป็นสูตรสำเร็จที่นำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ
ฟังดูดีใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าเราที่เป็นคนไทยที่ไม่ได้อยู่ในสแกนดิเนเวีย จะนำแนวคิด Hygge มาปรับใช้ในชีวิตที่เร่งรีบของเราได้อย่างไร ผมขอเสนอวิธีการที่ทำได้จริง และไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายเลยครับ หนึ่ง ปรับเรื่องแสงในบ้านให้ถูกหลัก Hygge เลี่ยงแสงนีออนหรือแสงขาวจ้า เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ warm white หรือหลอดไฟที่มีสีเหลืองนวล ใช้แสงเทียน ไม่จำเป็นต้องจุดตลอดเวลา แต่ลองจุดเทียนหอมคุณภาพดี หรือเทียนที่ให้แสงสลัวสลัวๆในช่วงเย็นหลังเลิกงาน เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศในห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนทันที มันจะช่วยให้สมองของคุณรับรู้ว่าถึงเวลาผ่อนคลายแล้ว ระวังเรื่องความปลอดภัยในการจุดเทียนด้วยนะครับ สอง ลงทุนในสัมผัสที่นุ่มนวล เพิ่มองค์ประกอบของ Comfort เข้าไปในบ้าน เช่น ผ้าห่มนุ่มๆ หมอนอิงที่กอดสบาย หรือพรมที่ให้ความรู้สึกดีเมื่อเหยียบ เลือกใส่เสื้อผ้าที่ให้ความรู้สึกสบายตัวเมื่ออยู่บ้าน ไม่ใช่เสื้อผ้าเก่าๆที่ใส่ทิ้ง แต่เป็นชุดที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แต่ก็ดูดีในสายตาตัวเอง สาม สร้างพิธีกรรมเล็กๆ น้อยๆ พิธีชงชา กาแฟ อย่ารีบดื่มกาแฟจากแก้วพลาสติก ลองใช้แก้วมักที่สวยงาม หรือถ้วยชาเซรามิกที่คุณชอบ ใช้เวลาในการชงอย่างตั้งใจ จิบอย่างช้าๆ ห้าถึงสิบ นาที โดยไม่ทำอย่างอื่นไปด้วยครับ Digital Detox กำหนดช่วงเวลาที่ปลอดมือถือ อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน หรือระหว่างมื้ออาหาร เพื่อให้คุณสามารถมีสมาธิอยู่กับตัวเอง หนังสือ หรือคนที่อยู่ตรงหน้าคุณได้อย่างแท้จริง
สี่ ให้อาหารและเครื่องดื่มที่ปลอบประโลม Hygge มักเกี่ยวข้องกับ Comfort Food ลองหาเมนูอาหารง่ายๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกดีเวลาทำและเวลากิน เช่น ซุปอุ่นๆ ในวันที่ฝนตก ขนมปังโฮมเมด หรือช็อกโกแลตร้อน การใช้เวลาทำอาหารง่ายๆ ด้วยตัวเองก็เป็นกิจกรรม Hygge ที่ดีมากเลยครับ ห้า เน้นที่ความสัมพันธ์คุณภาพสูง แทนที่จะไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า ลองชวนเพื่อนสนิทมานั่งเล่นที่บ้าน จัดปาร์ตี้เล็กๆ ง่ายๆ ที่เน้นการพูดคุย การเล่นเกมกระดาน หรือการทำกิจกรรมร่วมกันที่ไม่ต้องใช้เงินมาก แต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความเข้าใจ การนำ Hygge มาใช้ คือการตั้งใจที่จะสร้างความสุขจากสิ่งเล็กๆ และการให้คุณค่ากับชีวิตในแบบที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ในแบบที่เราหวังว่ามันจะเป็นในอนาคต การปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จะเปลี่ยนให้ช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาในชีวิต กลายเป็นความสุขที่แสนวิเศษได้ครับ
แล้วการใช้ชีวิตตามแนวคิด Hygge และ Simple Living จะให้ผลลัพธ์อะไรกับชีวิตของเราบ้าง นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับหากคุณเปิดใจ และเริ่มปรับใช้แนวคิดเหล่านี้อย่างจริงจังครับ หนึ่ง ลดความเครียดและความวิตกกังวลได้อย่างชัดเจน Hygge สร้างพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจ ซึ่งช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดลง การได้ผ่อนคลายในบรรยากาศที่อบอุ่น จะทำให้ระบบประสาททำงานช้าลง ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ Simple Living ลดความเครียดทางการเงิน และความเครียดจากการแบกรับภาระที่เกิดจากข้าวของมากมาย เมื่อภาระน้อยลง ความวิตกกังวลที่ต้องคอยจัดการสิ่งต่างๆ ก็จะลดลงตามไปด้วย สอง ความสุขที่ยั่งยืน และมีความหมายมากขึ้น แนวคิดทั้งสองนี้สอนให้เราหาความสุขจากภายใน และจากประสบการณ์ที่ควบคุมได้เอง ไม่ใช่ความสุขที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก เมื่อความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่เสื่อมสลายได้ ความสุขนั้นจึงมั่นคงและยั่งยืนกว่ามาก สาม ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีคุณภาพมากขึ้น Hygge เน้นการมีปฏิสัมพันธ์แบบตั้งใจทำให้ความสัมพันธ์กับคนที่คุณรักแน่นแฟ้นขึ้น คุณจะได้รู้จักเพื่อนและครอบครัวของคุณในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เพราะไม่มีสิ่งรบกวนมากีดขวางการสื่อสาร Simple Living ช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้นสำหรับคนที่สำคัญจริง ๆ แทนที่จะต้องใช้เวลาไปกับการทำงานหนัก เพื่อซื้อของที่ไม่จำเป็น สี่ มีสติและอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น การฝึกดื่มด่ำกับช่วงเวลา Hygge เช่น รสชาติกาแฟ ความอบอุ่นของแสงเทียน คือการฝึกสติอย่างหนึ่ง เมื่อเราตระหนักรู้ถึงสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต เราจะรู้สึกซาบซึ้งและพอใจในชีวิตมากขึ้น ห้า สุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้น การนอนหลับที่มีคุณภาพดีขึ้น เนื่องจากร่างกายและจิตใจอยู่ในสภาวะผ่อนคลาย การมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดและเป็นระเบียบ ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตที่ดีขึ้น และลดความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าและเบิร์นเอาท์ กล่าวโดยสรุป การโอบรับ Hygge และ Simple Living คือการเปลี่ยนลำดับความสำคัญในชีวิต จากการวิ่งไล่ตามความสำเร็จภายนอก มาเป็นการให้คุณค่ากับความสงบสุขภายใน ซึ่งนี่แหละครับ คือการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิตที่เราทุกคนควรทำ
เพื่อให้คุณสามารถเริ่มปฏิบัติ Hygge ได้ทันที วันนี้ผมมีตัวอย่างกิจกรรมง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปทำได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะ หรือต้องมีบ้านหรูหรา ขอแค่มีความตั้งใจในการดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้นๆ ก็พอครับ หนึ่ง. การสร้างมุมอ่านหนังสือหรือพักผ่อนส่วนตัว หาเก้าอี้ที่นั่งสบายที่สุดในบ้านหรือโซฟาที่คุณชอบ เพิ่มผ้าห่มนุ่มๆ หรือหมอนอิงที่คุณชอบ ตั้งโคมไฟที่มีแสง warm ไว้ข้างๆ ใช้เวลา สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง อ่านหนังสือที่คุณรัก ฟังเพลงบรรเลงเบาๆ หรือแค่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง โดยไม่ต้องคิดถึงเรื่องงาน สอง. มื้ออาหารค่ำแบบ Hygge dinner ปิดไฟหลักในห้องอาหาร แล้วเปลี่ยนมาใช้แสงเทียนหรือโคมไฟตั้งโต๊ะเล็กๆ เตรียมอาหารง่ายๆที่ทำเอง อาจจะเป็นสตูอุ่นๆ ข้าวต้ม หรือเมนูที่คุณชอบ ชวนคนที่คุณรักมานั่งกินด้วยกันอย่างช้าๆ โดยที่ทุกคนเก็บโทรศัพท์มือถือไว้ห่างๆ เพื่อให้ทุกคนได้มีสมาธิในการพูดคุย และรสชาติของอาหารอย่างแท้จริง สาม. Self Care หรือการดูแลตัวเองในแบบ Hygge อ่างอาบน้ำ หากที่บ้านมีอ่าง ลองเติมน้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิที่สบายตัว หยดน้ำมันหอมระเหยกลิ่นโปรด เช่น ลาเวนเดอร์ หรือใส่เกลืออาบน้ำ จุดเทียนหอมเบาๆ แล้วแช่ตัว ยี่สิบ นาทีโดยไม่ต้องรีบ มาสก์หน้าหรือบำรุงผิว ทำกิจกรรมดูแลตัวเองง่ายๆ ในชุดที่สบายที่สุด พร้อมกับจิบชาสมุนไพรไปพร้อมๆกัน สี่. กิจกรรม Cozy Creativity ลองทำกิจกรรมที่ใช้มือและสร้างสรรค์ในบรรยากาศที่สบาย เช่น การถัก knitting การวาดรูปสีน้ำ การต่อจิ๊กซอว์ หรือการเขียนไดอารี่ กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้เข้าสู่สภาวะไหลลื่นหรือ flow state ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตใจจดจ่ออยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ และให้ความรู้สึกสงบอย่างไม่น่าเชื่อ จำไว้ว่า Hygge ไม่ใช่เรื่องของการแสดงออกภายนอก แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกภายใน การเลือกกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และได้ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดครับ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของแนวคิด Hygge และการใช้ชีวิตเรียบง่าย Simple Living ครับ หวังว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอในวันนี้ จะช่วยให้ทุกท่านได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้ซ่อนอยู่ในที่ห่างไกล ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินในบัญชีธนาคาร หรือจำนวนสิ่งของที่เราครอบครอง แต่แท้จริงแล้วมันซ่อนอยู่ในช่วงเวลาเล็กๆ ที่เรามักจะมองข้ามไป Hygge สอนให้เราชะลอความเร็วลง ให้เราให้คุณค่ากับแสงสลัว ผ้าห่มนุ่มๆ เสียงพูดคุยที่จริงใจ และรสชาติของอาหารอุ่นๆ มันคือการสร้างที่กำบังให้กับจิตใจจากความวุ่นวายของโลกภายนอก ในขณะที่ Simple Living มอบอิสรภาพให้เราด้วยการกำจัดสิ่งที่ไม่มีความหมายออกไปจากชีวิต ทั้งวัตถุ การเงิน และตารางเวลาที่ยุ่งเหยิง เพื่อให้เรามีพื้นที่และเวลาเหลือเฟือที่จะสร้างสรรค์และดื่มด่ำกับช่วงเวลา Hygge ได้อย่างเต็มที่ เมื่อคุณรวมสองแนวคิดนี้เข้าด้วยกัน คุณจะได้สูตรลับที่ทรงพลัง นั่นคือชีวิตที่มีความหมายและไม่เหนื่อยล้า คุณจะทำงานเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อทำงาน คุณจะซื้อของเพราะต้องการใช้ ไม่ใช่เพื่อต้องการความประทับใจจากคนอื่น และคุณจะสามารถค้นพบความสงบและความสบายใจได้ในทุกๆวัน ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามง่ายๆ ให้คุณกลับไปคิดว่า ช่วงเวลา Hygge ครั้งต่อไปของคุณคือเมื่อไหร่ อาจจะเป็นคืนนี้ก็ได้ครับ ลองจุดเทียนสักเล่ม ชงเครื่องดื่มร้อนๆสักแก้ว วางโทรศัพท์มือถือลง แล้วนั่งอยู่กับตัวเอง หรือกับคนที่คุณรักอย่างเงียบๆ ลองปล่อยให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยได้โอบกอดคุณไว้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและผ่อนคลายในทุกช่วงเวลาของชีวิตครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ